เพิ่งจะออกจากบ้านได้ไม่นาน ตอนนี้อยู่อู่รถพัง น่าจะมีปัญหาที่ไดชาร์จนะครับ ตอนนี้ต้องรอเครื่องเย็น แล้วก็ถึงจะเปลี่ยน ถึงจะถอดออกมาดูได้ ยังไม่รู้ว่าจะเสียราคาเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ รถมันมีอาการหอนอะทุกคน เพิ่งเป็นเมื่อวานครับ น่าจะเป็นที่ไดชาร์จ แต่ว่าช่างบอกว่าต้องรอถอดออกมาดูก่อนว่ามันซ่อมได้หรือมันต้องเปลี่ยนหรือมันต้องอะไรยังไง ถึงจะแจ้งราคานะครับ เป็น Toyota Altis ใช้มาเป็นสิบปีนะครับ ตัวนี้กำลังเก็บเงินคันใหม่อยู่ ไม่รู้จะตอนไหน <laughs> ก็ยังใช้ได้ก็ยังใช้ไปอยู่ครับ เนาะ รถถือว่าเป็นรถคันแรก แล้วก็ยังใช้อยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ ก็ รถก็ใช้งานมาเป็นสิบปีแล้วนะทุกคน ก็เป็นประมาณนี้ครับ อันนี้ เอ่อ พักเครื่องให้เครื่องเย็นแล้วถึงเขาถึงจะถอดส่วนประกอบออกมาวิเคราะห์ดูว่ามันพังตรงไหนอะไรยังไงนะครับ อันนี้อยู่ข้างถนน ก็เลยไม่ได้ออกไปทำงาน กำลังเดี๋ยวรอคนมารับ เฮ้ย กาแฟก็หิวตอนนี้นะครับ ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ น่าจะจอดไว้สัก สองสาม ชั่วโมงเลยแหละ เพราะว่ารอเครื่องเย็นแล้วก็ เอ่อ ถอดดูนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยว จะได้เข้าสำนักงานตอนไหน เพราะว่าวันนี้ต้องเตรียมงานในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นเอกสารต่างๆ เพราะวันนี้ยี่สิบสองแล้วนะครับ เอกสารแล้วก็พวกสัญญา พวก เขาเรียกว่าอะไรอะ ตารางงาน ตารางทุกอย่างเลยที่ ที่จะเตรียมให้เด็กเข้าบ้านพักวันที่ยี่สิบห้าเนี่ย วันนี้วันที่ยี่สิบสองไง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า อีกสามวัน เตรียมเอกสารไว้ให้พร้อมในหลายๆด้านหลายๆเรื่อง แล้วก็เตรียมจัดหมวดหมู่ว่าใครจะต้องทำยังไงนะครับ ต้องคิดไว้ก่อน ต้องจดไว้ก่อน เดี๋ยวรอคนมารับ เก็บเวทีเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็โล่งไปแล้วนะครับ เตรียมสถานที่ซ้อมเต้น อันนี้แดนเซอร์ มาก่อนบ้านก่อนเมืองเขา ชื่ออะไร
ชื่อเอวาค่ะ
ชื่อเอวาก็นะ โอ้ย
วันนี้เรามีชุดขายนะคะ
ชื่ออะไร ชุดใคร ชุดใครมาตาก
ชุดหนู
เดี๋ยว อันนี้คือชุดซ้อมเต้นเหรอ ดู
โดยตรง
ดูชุดมันซ้อมเวลามันเตรียมมาซ้อมเต้นทุกคนดู ลิกจิกลิกแจ็ค
แต่เต้นชายนะคะ
อันนี้เคยอยู่ปีไหนน้องเอวา
เคย เคยอยู่ปีแรกค่ะปีหนึ่งค่ะ
ปีแรกชื่อบักอาร์ตไม่ใช่เหรอ
เอาเราแบบปีห้าเราก็อัปเกรดชื่อเราแบบ เราอินเตอร์ขึ้นเราแบบ เราไปได้ปล่อยเยอรมันมาไง
เออ เออนี่นะครับอุ้ยน้องอาร์ตนี่มารอแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูอีกว่ามีใครมาใครที่มาอีกบ้าง เอาน้องอันนั้นไปไหนน้องที่มาจากภาคใต้ไปไหน ฝั่งนี้คือ อะไรเอ่ย นี่คนที่มาแล้วก็จะมีน้องเท่ น้องหนึ่ง น้องหนึ่ง น้องต้าน้องเจมส์นะครับแล้วก็มีน้องอีกคนหนึ่งชื่ออะไรนะ ที่มาใหม่อ่ะ น้องซันไปไหนเราไม่รู้ นี่นะครับมาแล้วก็ได้ทำ อันนี้คือแดนเซอร์เดี๋ยวก็จะทยอยมานะครับพรุ่งนี้ก็วันที่ยี่สิบสามแล้วทุกคนอีกไม่กี่วันนะครับทุกคนพร้อมแต่เราเหมือนไม่พร้อมทุกอย่างเรายังไม่พร้อมเลย แต่ไม่มีอะไรที่พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเราต้องอยู่ด้วยความไม่พร้อมเนี่ยแหละ <laughs> อาแดนเซอร์อีกคนหนึ่งมาถึงบ้านพักแล้วน้องแมนน้องแมน แดนเซอร์เคยอยู่วงไหนมาก่อนครับ
อยู่ระเบียบครับ
อยู่ระเบียบ แล้วออกจากระเบียบทำไมครับ
อืม
น้องแมน
อะไรเนี่ยคลิปอะไร
คลิปช่อง YouTube นี่แหละ ให้ดูว่าตอนนี้เราเก็บเวทีแล้วให้ดูบรรยากาศแล้วก็อันนี้ก็เป็น เดี๋ยวเราก็จะเคลียร์นะครับอันนี้เขาทำหัวทำอะไรกันแล้วเราก็จะเคลียร์นี่ครับเป็นเป็นลานซ้อม มีอะไรนะมีโครงการว่าจะต่อโดม
รองบอยู่
รองงบนะครับเราจะต่อต่อต่อโดมไปอีกนะครับรองงบผู้ใหญ่ใจดีแล้วรองงบสปอนเซอร์ที่ดูอยู่นะครับแม่แม่คนไหน สมทบทุนนะครับ <laughs> เราจะต่อโดมไปแบบนี้นะครับเพราะว่ามันสั้นเนาะมันแล้วมันก็กันฝนไม่ได้เห็นไหมฝนตก ต่อโดมไปนะครับถ้าต่อโดมไปปุ๊บเราก็ช่วงนี้เราก็จะต่อห้องต่อห้องมาอีกทุกคนเนี่ยเสาเนี่ยระหว่างเสานี้กับเสานี้เห็นไหมจะทำเป็นห้องเอาไว้ซ้อมซ้อมรำซ้อมเต้น ก็คือกันแดดกันฝนแล้วก็จะติดแอร์เนาะ น้องๆจะได้คือทุกคนนั่นแหละจะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเอาง่ายๆแต่ว่าก็ต้องรองงบประมาณทุกคนทุกอย่างมันขับเคลื่อนด้วยปัจจัยเรื่องเงินจริงๆอันนี้คือ เรื่องจริง ไม่มีเงินทำอะไรไม่ได้จริงๆครับถ้ามีเงินคือเสกได้ทุกอย่าง
มาให้กำลังใจ
นี่นะครับก็จะเป็นแบบนี้อัปเดตให้ดูนะครับว่า แบบไหนยังไงแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกระจก เดี๋ยวมีงบก่อน <laughs> มีงบอีกแล้วตอนนี้ไม่มีงบเลยทุกคน ก็จะ เพิ่มเติมในเรื่องของอ่าการที่จะต่อ กระจกไปอีกนะครับนี่ต่อกระจกไปอีกแบบนี้ นะครับนี่แบบนี้เนาะ ไหนมาเต้น step หนึ่งสิ มาเต้นหนึ่ง step ตรงนี้เร็วๆ เอาหัวเราะไป
ใส่ฟิลเตอร์ให้หนูก่อน
เออใส่แล้ว
เอา
น้องเอวาจะเต้น step ให้ดู เร็ว นี่อันนี้คือ เอ้า step dance เก่าต้องมีเพราะว่าเคยเต้นมาแล้ว <laughs> นี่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  นี่นี่นี่เออการล็อกการเลิกนะครับ นี่เออ สวยงาม
อ่ะปีนี้เต้นชายลืม
<laughs> อยู่กันแบบนี้ครับทุกคนไป